สวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่านและก็สมาชิกทุกคนนะครับ คลิปนี้จะพาท่านมาชมหลวงปู่ทวดเนื้อเคลือบนะครับก็เป็นหลวงปู่ทวดอีกพิมพ์ทรงหนึ่งที่สวยงาม จัดได้ว่าอยู่ในกลุ่มสายวังนะครับส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่า น่าจะมีการจัดสร้างอยู่ในกลุ่มสายวังนะครับ เห็นไหมครับ ชุดนี้จะมีด้วยกันทั้งหมด5องค์5สีนะครับเดี๋ยวผมจะหยิบขึ้นมาให้ชมทีละองค์ มาชมที่ เนื้อเคลือบสีแดงก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เป็นหลวงปู่ทวดที่มีการเคลือบ เอาไว้นะครับแล้วก็ด้านนอกก็จะมีการ ลงรักปิดทองล่องชาติไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับสวยงามเลยทีเดียว ดูเข้มขลัง แล้วก็ดูมีพลัง พุทธานุภาพสูงนะครับด้านหลังก็จะ มีคราบลักนะครับ ทาเอาไว้อย่างหนาเลยทีเดียว ที่พื้นผิวขององค์หลวงปู่ทวดก็จะมีความแห้งนะครับมีความเก่า เห็นไหมครับ ถ้าสังเกตดีๆด้านใน พื้นผิวที่มีการเคลือบออกมานะครับจะมีการแตกนะครับ จะแตกจากด้านในนะครับ บ่งบอกถึงกาลเวลา เดี๋ยวมาชมที่ องค์ที่สองสีที่สองนะครับ เห็นไหมครับองค์นี้ก็จะเป็นการเคลือบสีขาวนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด5สี5เบญจสิรินะครับ เห็นไหมครับจะมีคราบลักแล้วก็จะมี การ ทาทองทับไว้อีกชั้นหนึ่งนะครับ มาชมองค์ที่3นะครับ เป็นเนื้อสีน้ำเงินนะครับ องค์นี้จะเห็นได้ชัดเห็นไหมครับ จะมีการแตกจากด้านในนะครับ ส่วนตัวแล้วผมเชื่อว่าหลวงปู่ทวดชุดนี้นะครับสมเด็จโตปลุกเสก ส่วนตัวคือความเชื่อนะครับ การคิดต่างก็ไม่ถือว่าผิดนะครับ เป็นการวิเคราะห์ เป็นการคาดเดานะครับส่วนตัวแล้วผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่าสมเด็จโต ปลุกเสกนะครับ ยิ่งเป็นหลวงปู่ทวด สมเด็จโตปลุกเสกยิ่งศักดิ์สิทธิ์ไปใหญ่นะครับ องค์นี้ก็จะเป็นเนื้อสีเหลือง